สวัสดีค่ะ กินข้าวพี่น้อง ตื่นออกไปเฮ็ดงาน ออกไปเฮ็ดงานแล้วก็มื้อนี้ก็เดินทางแล้วค่ะ เลิกงานเดินทาง ข้าวกับหมูทอดทำกับน้ำพริก เมื่อวานวันหยุดก็บ่ได้หยุดพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปนั่นไปนี่ เก็บของเก็บกวาดบ้าน พ่อใหญ่เบิ่งสภาพสภาพอากาศอยู่เทิงดูฝนแล้วว่าฝนว่าซั่นแต่ว่าฝนบ่หลายโอ้มีฝนซุมื้อเลยแต่ว่าฝนปรอยๆ ข้าวยำกับน้ำพริกพี่น้องค่ะ แล้วก็หมูทอด ทอดหมูทอดทอดไว้เมื่อวานนี่แหละ หมูแบบว่า หมูสันนอกค่ะบ่มีมันติดบ่มีมันแทรกมัน มันบ่ค่อยอันนี้ นี่นางบ่ค่อยมักปานใดดอก อืมน้ำพริกอันนี้แซ่บอยู่จ้ะ น้ำพริกแมงดาแปดโมงยี่สิบสี่แล้วรถมาแปดโมงครึ่ง คอมเมนต์ <coughs> ที่คอมเมนต์เขามาถามว่า คนที่มาคอมเมนต์ได้นางกับกับหนูเนี่ย เป็นหมู่กันหรือเปล่า บ่ได้เป็นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่ได้เป็นหมู่ หนูบ่เคยมีหมู่อยู่อุดรจ้ะ หนูคนโคราชจ้ะ บ่ได้มีหมู่อยู่อุดรเนาะ แล้วก็หมู่หนูแต่ละคนบ่คอมเมนต์มาว่าแบบนี้จ้ะ อืม ตอบคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหมู่กันเด้อ เขาเป็นผู้ใดก็บ่ฮู้คือกันจ้ะ ก่อนหน้านี้เขาบ่เคยเข้ามาคอมเมนต์ อยู่อยู่ดีๆก็เข้ามาคอมเมนต์คลิปที่นางเว้าถึงหมู่ร่วมงาน แล้วก็คอมเมนต์ในหลายๆคลิปในเวลาเดียวกันสี่ห้าคลิป สี่ห้าคอมเมนต์ ไปออกไปรอรถกันพี่น้อง อันนี้หม้อหุงข้าวไอ้นั่ง หุงข้าวไว้เต็มหม้อ เดี๋ยวตอนจะไปให้ให้พ่อใหญ่ยกขึ้นรถเดี๋ยวมารอเบิ่งกันว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิลืมบ่ อีนางยังบ่ยกขึ้นรถตอนนี้เพราะว่าอากาศข้างนอกมันหนาวในรถในรถมันหนาวเลยจนกว่าพ่อใหญ่จะเดินทางนะสี่สี่โมงแลง ก็เลยเอาไว้ในบ้านก่อนเพราะข้าวมันสิแข็งพี่น้อง ก็เลยเอาไว้ในบ้านก่อนก็บอกพ่อใหญ่ย้ำพ่อใหญ่ใส่ถุงเอาไว้ อย่าลืมอย่าลืมข้าวฉันนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า ตอนที่เราไปขับรถไปหาไปนางอยู่โรงแรมน่ะเราสิลืมข้าวบ่พี่น้อง ไปเอาไปรอรถกันจ้ะ ฟ้าวย่างกันพี่น้อง สามโมงจะครึ่งแล้ว ย่างเอาขยะออกไปทิ้งในถังตะก่อนตะกี้เนี่ย อีนางเอาถังขยะออกไปวางไว้ตรงจุด ตรงจุดทิ้งขยะเลยนะคะตรงจุดที่รถขยะเขาจะมาเก็บ ปกติแล้วจะต้องเอาออกวันอาทิตย์แต่ว่า อีนางกับพ่อใหญ่จะต้องเดินทางวันเสาร์เนาะค่ะเรา ขยะบ่ได้ทิ้งมาสามอาทิตย์แล้วจ้ะ <laughs> ขยะมันบ่เต็มจักทีพี่น้องก็เลยยังบ่ได้ถิ่มเพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ้านอีนางนี่ เดือนหนึ่งจะถิ่มขยะฟรีครั้งหนึ่ง ก็คือเดือนหนึ่งอ่ะ มีสี่อาทิตย์แม่นบ่ คุณจะทิ้งขยะทุกอาทิตย์เลยก็ได้แต่ว่าเขาจะฟรีอาทิตย์หนึ่งต่อเดือน เพราะฉะนั้น บ้านอีนางก็เลยจะถิ่มขยะแค่เดือนละครั้งเพราะว่าขยะบ้านอีนางบ่หลาย อยู่กันแค่สองคนเนาะพี่น้อง ขยะบ่หลาย แต่ละหลังทุกหลังคือกันค่ะ เดือนหนึ่งทิ้งขยะฟรีครั้งหนึ่ง แต่คันว่าคุณทิ้งสองครั้ง สามครั้งหรือสี่ครั้งคุณก็จ่ายเงินเนาะค่ะเนาะ ครั้งจ่ายครั้งที่สองนะ จ่ายครั้งที่สองครั้งที่สาม โอ้ยเมื่อย กระเป๋าก็หนักกระเป๋านะกระเป๋าเอาเสื้อผ้าไปนำเพราะว่าเลิกงานเดี๋ยวนี้นางจะอาบน้ำเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพี่น้องเดินทางไกล ให้นางเมื่อย ย่างขึ้นมาเพิ่งกินข้าวอิ่มๆรถเมล์มาพอดีจ้ะไปเดินทางไปเทศงานกัน ชานชาลาที่หนึ่งเปิดให้บริการแล้วพี่น้อง ตรงนี้เขาจะปลูกดอกไม้นี่ เฮ็ดทางเสร็จแล้วค่ะอันนั้นมันอีหยังบ่รู้นะคะ เสียงบักยังดังเลยมันคืออะไรก็บ่รู้ค่ะ เขาเฮ็ดหยังกันวะน่ะ วันนี้ได้ใช้ชานชานชาลาที่หนึ่งครั้งแรกจ้ะมื้อแรก อันนี้รถไฟไปออสโลจ้ะ บ่จอดดาแล้ว บาร์เกนสแวร์ บาร์เกนสบาร์เน โอ้ยหนวกหู เขาเฮ็ดอีหยังน่ะ <laughs> ผู้ใดฮู้บอกอีนางแหน่เด้อนางอยากฮู้ <laughs> บ่กล้าบ่กล้าย่างเข้าไปเบิ่ง แล้วเขาเฮ็ดใหม่อย่างดีเลยพี่น้อง โอ้เสียงเฮลิคอปเตอร์พี่น้อง เลิกงานแล้วจ้าฟ้าวเฮ็ดมื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดคนเดียวยี่สิบสองห้องค่ะโอ้ยยิงยาวเจ็ดชั่วโมงบ่ได้พักเบรกเลยพี่น้องพ่อใหญ่ก็มาจอดรอรับตั้งแต่สี่โมงครึ่ง โอ้ยกะว่าเอ่อฟ้าจะฟ้าวเฮ็ดงาน แล้วก็จะอาบน้ำ สรุปบ่ได้อาบน้ำซ้ำพี่น้อง เสร็จงานเส้นยาแดงผ่าแปดเลย โอ้ยเมื่อยหิวก็หิว บ่ได้กินอิหยังพ่อใหญ่ก็มาจอดรอแล้ว ไปเดินทางไปกวนกันค่ะ ขับรถสี่ชั่วโมง โอ้ย เฮลิคอปเตอร์เขามาขับเฮ็ดหยังวะ อุ้ยเขากระโดดโฮมกันหลายคักพี่น้อง อื้อกระเป๋าก็หนักเตรียมของมากะว่าสิมาอาบน้ำ ก่อนเดินทาง บ่ได้อาบซ้ำ โอ้ยพู้นพ่อใหญ่จอดรออยู่พู้นไป